เฮ้ยหยุดเล่นก่อนหยุดเล่นก่อน พอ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  มัน เล่นร้อยรอบเล่นพันรอบก็ เดิมๆอ่ะ ดนตรีเหมือนเดิมเลยอ่ะ มันน่ารักเกินไปเปล่า ไม่อยากน่ารักแล้วว่า ปลาส้มผมขอโทษนะ อ่ะ จัดมาเข้มๆครับ ไม่บอกเธอว่ารักฉันไม่บอกเธอไม่ต้องมาบอกแม่รักเธอก็แบบโอ๊ย มันไม่เท่เลยอะ ไม่เท่เลย เอาใหม่ เสื้อ ดูกล้าม กางเกงรองเท้าบูท มา โทษนะคอนเสิร์ตลุลาเหรอ พี่ลุลามาเหรอครับเป็นเกสเหรอ ไปเล่นตลกไหม เธอไม่ต้องมาบอก มา